สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะ วันนี้แม่เพรียว ชาแนลมาชมสวนเนี่ย อินทผลัม ก็สมอนจก <laughs> ใช่ครับ นี่นะคะนี่ มากับมาดามเพิ่นค่ะ สวน 100 ไร่แล้วนะเฮ้ยเนาะ พื้นที่กว้างมากเลยค่ะท่านผู้ชม คักขนาดเลยมานี่หัน
โอ้ย ให้มีด
ค่ะ มาชมนำกันค่ะ บางคน โอ้ย สวนค่ะ
อินทผลัม คืออะไรเด้อ มันสิว่าบ่ได้หยังนะ ฟาด
<laughs> ฟาดไหมน่ะ
ฟาดจึกๆ แบบว่า
โอ้ย
ที่เราต้องการน้ำประมาณนั้น
แล้วแหละแซน อย่ากลัวหันมากลิ้นไหมเอ้ย โอ้ หญ้าเขาบ่ได้ตัดแต่งค่ะท่านผู้ชม อยากรกนิดนึงนะคะ หญ้าให้เบิ่งก่อนค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปท่านผู้ชมบ่เชื่อแม่เพียวอีกเด้ นี่นะคะ อ๋อ ตัวนี้จะหล่นเองนกบ่เฮ้ย นี่สีแดงนี่นางนี่ นี่นะคะท่านผู้ชม ใส่ค่ะ แม่เพียวก็บ่เห็น นี่นะคะ ใหญ่กว่าหน้าแม่เพียวเลยค่ะท่านผู้ชม เป็นไง ซีมก่อนเด้อ อือฮึ มาดามเอ้ย จก ฟาด นี่นะคะ นี่นะคะ อินทผลัมค่ะ สีแดงค่ะ เบิ่งนี่ค่ะ เยอะแยะเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ อินทผลัมค่ะ สีแดง ไปติดตามต่อนะคะ นี่นะคะ อินทผลัมนะคะ ติดตามต่อนะคะท่านผู้ชม ลานมาละให้แล้วเบอร์มันแม็กไว้อย่างดีแล้วเว้ย
นี่จ้ะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งสิล่ะ คักนะคะ กินจากต้นเลยค่ะเดี๋ยว
ฟาดก็อดเอาเด้อ ฟาดก็เฮ็ด ฟาดก็เฮ็ดคือแซ่บเนี่ยเด้อ
มันแค่เลยแก้ดีตัวนี้เด้อ
ฟาดก็เฮ็ดคือแซ่บเด้อค่ะเด้อ สีแดงค่ะท่านผู้ชม
คักหลายอยู่
ติดตามต่อนะคะ ตกลงทุเรียนมีหมดค่ะท่านผู้ชม มึงเนี่ย คักขนาด เป็นสวนนี่ เป็นสวน 100 ไร่นะคะท่านผู้ชม สวน 100 ไร่ค่ะ เยอะแยะหมดเลย
ต่อต้นอื่นกันเลยจ้า
ชมต่อนะคะ ต้นนี้ค่ะท่านผู้ชม อินทผลัม นี่นะคะ เป็นต้นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะ พวงหนึ่งนี่ พวงหนึ่งนี่หลายโลแล้ว โอ้ พวงหนึ่งนี่ประมาณ 4-5 โลเลยค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ อินทผลัมของอำเภอกุสุมาลย์ค่ะ สวน 100 ไร่ค่ะ มีเจ้าเดียวนะคะ ที่อำเภอกุสุมาลย์นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม โอ้ย พวง พวงเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยค่ะท่านผู้ชม สะออนเด้ หมากดำหมากแดงมีหมดเลยค่ะนี่ ต้นเตี้ยนิดเดียวนะคะนี่ โอ้ย ฝาดแฮงค่ะท่านผู้ชม ฝาดแฮง นี่ค่ะ ชมต่อค่ะ แบบใดเนาะหน่วยสุกนี่ แบบนี้บ่หน่วยสุก บ่รู้ว่าสุกบ่สุกค่ะท่านผู้ชม เยอะแยะเลยค่ะเบิ่งนี่ เดี๋ยวแม่เพียวชิมเบิ่งนะคะ โอ้ย ยังบ่สุกค่ะท่านผู้ชม ฝาด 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 เบาะจนโปร่งอยู่เลย ยก เยอะ เยอะ เยอะแยะค่ะ เยอะมากเลยค่ะท่านผู้ชม คักขนาดเลย โอ้ย ตัวนี้งามขนาดเลยค่ะ ตัวนี้สวยมากเลยค่ะ ตัวนี้นะสีแดง สีแดงนะคะนี่ อินทผลัม แม่เพียวชิมก่อนเด้อ เอ๊ะ ตัวนี้น่าจะสุกเลยค่ะ สีดำเนี่ย ชิมก่อน หวานมากเลยค่ะตัวนี้นะ ดูไงเนาะว่าสุกไม่สุก ดูยังไงว่าสุกไม่สุก ดูไม่เป็นเลยค่ะท่านผู้ชม เบิ่งบ่เป็นเลย อ่ะ ลองดูตัวนี้ ลองดูตัวนี้ค่ะ ลองเบิ่งก่อน จกเลย
ต่อไปเลยจ้ะ ต้นนี้ค่ะ ตัวนี้แหละที่สีชมพูอ่ะ เขามักสีชมพูจ้ะ นี่แม่งมันเจาะหนอนมันนี่บ่ มันธรรมชาติอยู่ หนอนอยู่ข้างในจ้ะ หนอนอยู่ข้างในอยู่เลย หนอน เนี่ย ถ้าต้องเลือกกินตัวที่เหี่ยวสิจ้ะ มันจึงแบบ มันค่อยฝาดปานใด คือหวานๆ ฝาดๆ นะพี่น้อง ผลไม้บ้านเฮาจ้ะ เป็นสวนอย่างกว้างเลยเด้อ มาก็มาเที่ยวชม
พื้นที่100 ไร่นะคะ เขาเรียกสวน100 ไร่ค่ะแม่เพียวเกิดมาแม่เพียวกะ ได้ยินเลยค่ะ สวน100 ไร่นี่ได้ยินเลย นี่นะคะ
ทีนี้คือว่าผลผลิตมันบ่ปานได้
บ่ค่อยหลายค่ะหมากบ่ค่อยหลายปานใดค่ะแต่เนื้อที่สวนน่ะเยอะ
เดี๋ยวซื้อไป มันน่าจะซื้อไปแล้วมันจะเป็นสีชมพูอ่ะ มันจะแซ่บไปหน่อยมันจะต้องรอมันเหี่ยวก่อนมันจะแบบว่าบ่ฟาดอ่ะ มันจะออกหวานๆจ้ะ
อันนี้น่าจะยังบ่สุกเนาะ
ตัวไหนจ๊ะ
แต่ละต้นนี่
โอ้โอ้โอ้ยังแม่ขตากูห้าม
เพราะมันฝาดอยู่เลย
โอ้ย โอ้โอ้แม่ขตา
แม่งยัง
แม่ยังบุญ ตาบุ เขายังยก ตั้งคือกับนี่คือสวนอินทผลัมตัวนี้
หมดเลยได้ทั้งพุ่นบ่มี ทั้งพุ่นหมดเลย
กายนอนซ้อนขนาดกาย
อันนี้ต้นอะไรนี่ต้นตัวนี้นี่
เจ้าก็รถตัวข้างเยอะ
ไม่มีปลาไหล มา สีเหลืองมาที มา บัด ตัวในเนี่ยตะเนิมปูดเนี่ย ตะเนิมในปูดในมาดามนาย ฮะ โอ้ยนี่นะคะท่านผู้ชมอินทผลัมนะคะเนี่ย อินทผลัมนะคะ เป็นพวงเลยมัน จุกใหญ่ๆจุกๆเลยค่ะเบิ่งเนี่ยเอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย จุกๆเลย พวงนี้นะ สุดยอดเลยค่ะมาเบิ่งใกล้ๆกันเลยค่ะ นะคะ สีแดงค่ะแดงสวยแล้วค่ะท่านผู้ชมเบิ่งนี่คักขนาดเลยค่ะ ตามต่อนะคะเบิ่งนี่ค่ะท่านผู้ชม ใหญ่ขนาดเลยค่ะ กัดกินก็ได้เลย ใหญ่ก็น่าไม่เพียวเลยค่ะ
เอากินเลยค่ะ ลองกัดดิค่ะแม่เพียวค่ะ
ใส่
เออ กินเลยจ้าเพิ่นเพราะว่ายังเจ้าของสวนเพราะว่าเขาก็มาซื้อเนาะเป็นไรแซ่บ
หวานค่ะ
ว้ายแบบมาคะ
ขอจบคลิปสั้นแค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพียวชาแนลด้วยค่ะไปถึงไงอย่าว่ากันนะคะ ช่องแม่ทำ วันนี้แม่เพียวมาชมสวนร้อยไร่ของตำบลพุทธิไพศาลอำเภอกุสมานค่ะ สวนร้อยไร่ดีค่ะ อินทผลัมค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว